วิถีชีวิตแบบบ้านๆที่เราไม่เคยได้สัมผัส มันเป็นยังไงกันนะ เป็นการได้ตื่นมาในยามเช้าตรู่ เสียงที่เรามักจะได้ยินเป็นเสียงแรก
ยายสวัสดี
คือเสียงคำทักทายระหว่างตากับยาย
ตาสวัสดีครับ สบายดีเองไหนเนาะสบายดีเนาะ
นั่นคือช่วงเวลาที่หัวใจอบอุ่นที่สุดของชีวิต
พี่มาแล้วบ่ ยายเอาบักถั่วมาฝาก
ครับยาย
ที่ ตาสิพาไปเบิ่งวิถีชีวิตบ้านๆของบ้านเฮาเด้อ
ได้ครับตา
มันคือวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายและธรรมชาติ แต่แฝงความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนไว้อย่างน่าแปลกใจ
เอาให้ตัวคนจับมึงดู
วิธีการหาอาหารแบบภูมิปัญญาพื้นบ้าน
มันสิสอน จับไว้กำไว้ มือเฮ็ดจัง
การหว่านแหจับปลา
เอาได้ใช้ได้ นี่นั่นแหละ ปลานิ่นก็มีปลาขาวก็มี
การจับปูจากหลุม แบบวิธีดั้งเดิม แบบที่คนในเมืองแบบผม ไม่เคยมีโอกาสได้สัมผัส กลิ่นควันไฟตอนพลบค่ำ ที่บ้านทุกหลังจุดเพื่อนึ่งข้าวทำอาหาร ชวนให้ผมนึกถึงวัยเด็กที่เคยได้สัมผัส มันคือการกลับบ้านที่ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน ไม่ต้องมีความเร่งรีบ แค่การกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา มีความสุขกับครอบครัว มันอาจจะดูเป็นแค่ชีวิตธรรมดา แต่สำหรับผม มันคือความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้ มันคือความสุขแบบบ้านๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีที่ที่เป็นบ้านจริงๆ และนี่แหละครับ เสน่ห์ของบ้านผม